สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับเซลล์ปีใหม่ค่ะอีซูซุเชียงรายโดยกลุ่มนกเงือกสาขาเทิงเช่นเคยค่ะ สำหรับตอนนี้ค่ะปีใหม่อยู่ที่สำนักงานใหญ่โป่งสลี วันนี้นะคะเจอกันวันที่ 14 กรกฎาคมปี 2565 ค่ะ วันนี้นะคะก็มีภารกิจค่ะเอารถไปส่งมอบให้ลูกค้าที่บ้านอีกแล้ว วันนี้ปลายทาง อำเภอท่าตะโกนะคะ จังหวัดนครสวรรค์นั่นเองนะคะ ระยะทางไปกลับประมาณเกือบ 600 โล ไป 600 กลับมาอีก 600 แสดงว่าไปกลับอยู่ที่ประมาณ 1,200 นั่นเองนะคะ ก็กะว่าวันนี้ทั้งวันอีกแล้วนะคะ <laughs> กับรุ่นที่จะเอาไปส่งในวันนี้ค่ะ เป็นรถรุ่นนี้นะ จอดอยู่ตรงนี้อยู่เลยนะ กับแคฟโฟ 1.9S สีบรอนซ์เงินค่ะ Bohemian Silver คันนี้เลยนะคะ ก็คันนี้ลูกค้าไม่แต่งอะไรมากค่ะ ออกแบบเดิมเดิมเดิมมากเลย liner ก็ไม่เอา ฟิล์มก็ไม่เอา กันสาดก็ไม่เอาครับ <laughs> ไม่เอาอะไรเลยก็คือสายซิ่ง เดี๋ยวลูกค้าจะไปแต่งเองนั่นเองนะคะ สำหรับตอนนี้นะคะ ตอนนี้เวลา 4 ตี 4นะคะ 46 นาที รอพี่สไลด์เราอยู่นะคะ ยังไม่มาก่อนนะ เดี๋ยวต้องขออนุญาตรอสไลด์อีก ก็นัดหมายกันไว้นะคะ ล้อหมุนอยู่ที่ตี 5นั่นเองนะคะ เวลานี้เงียบมาก วังเวงนิดนึง <laughs> อยู่กับพี่รปภ.ค่ะ 2 คน เดี๋ยวรอพี่สไลด์มาก็น่าจะโอเคค่ะ เดี๋ยวรอพี่สไลด์แป๊บหนึ่งแล้วกันนะคะ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราเดินทางไป ปลายทาง ตำบลหัวถนน อำเภอท่าตะโก จังหวัดนครสวรรค์พร้อมๆกันนะคะ เดี๋ยววันนี้จะพาทุกท่านไปรับชมบรรยากาศวันนี้ทั้งวันเลยนะ เดี๋ยวแต่นะคะ ตอนนี้รอพี่สไลด์แป๊บหนึ่งแล้วกันนะคะ มาแล้วค่ะ มาแล้วพี่สไลด์ของเรา เดินทางไปทั้งวันนะคะ วันนี้พลขับเป็น พี่แมนค่ะ เดี๋ยวไปกลับรถก่อน พี่สไลด์เรามาแล้วนะคะ เดี๋ยวเอารถขึ้นสไลด์ แป๊บหนึ่ง ตอนนี้รถของเรากับรุ่น Cab 4 1.9S สีบรอนซ์เงินค่ะ ก็ขึ้นสู่ยานสไลด์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราเริ่มเดินทางกันเลยนะคะ ไปค่ะ ออกเดินทางจากโชว์รูมอีซูซุเชียงรายสาขาสำนักงานใหญ่โป่งสลีค่ะ มุ่งหน้าสู่ตำบลหัวถนน อำเภอท่าตะโกจังหวัดนครสวรรค์ค่ะ โกโก้นะคะ เดี๋ยวเราเดินทางไปพร้อมๆกันค่ะ ตอนนี้นะคะ ปีใหม่ก็ถึงที่ปั๊ม เชลค่ะ จังหวัดพะเยานั่นเองนะคะ ตอนนี้เวลา 6:28 น.นะ ก็ สว่างแล้วนะคะ ทุกคนก็มาพร้อมกับสายฝนชุ่มฉ่ำกันเลยทีเดียวนะคะ ในวันนี้ <laughs> เดินทางนะคะ หน้าฝนก็ประมาณนี้แหละ เดี๋ยวก็ฝนตกนะ เดี๋ยวก็หยุดตกอะไรประมาณนี้ก็ ค่อยๆไปนะ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยว เดินทางกันต่อนะคะ ก็แวะเข้าห้องน้ำอะไรก็ว่ากันไปอีกทีนึง เดี๋ยวเราเดินทางกันต่อ อีกนิดนึงค่ะ กับรถสไลด์พร้อมกับ Cab 4 1.9S สีบรอนซ์เงินของเราคันนี้นะคะ แหม เมื่อ Cab 4 1.9S แบบนี้ธรรมดาแบบนี้นะคะ อยู่บนรถสไลด์ก็ถือว่าโอเคนะ ก็หล่อของเขาอยู่นะ ถ้าเอาไปแต่งจะทรงอะไรสไตล์วัยรุ่นก็จะหล่อมากกว่านี้อีกนะคะ จัดไปเลยนะ เดิมๆเนาะ <laughs> ไม่ใส่อะไรเลย ฟิล์มก็ไม่ใส่ล้อก็ไม่ใส่กันสาดก็ไม่ใส่ครับเดี๋ยวผมไปแต่งเองลูกค้าบอกว่าอย่างงั้นนะ โอเค จัดไป เดี๋ยวเราเดินทางกันต่อนะคะ วันนี้ยาวๆไป ค้างอีกประมาณ 6 ชั่วโมงนะคะ ก็จะถึงแล้ว <laughs> เดินทางมาชั่วโมงกว่าๆแล้วนะคะทุกคน ไป เดี๋ยวเราเดินทางกันต่อค่ะ เปิดประสบการณ์ใหม่เรื่อยๆนะคะ ในทุกเที่ยวของการเดินทางไปส่งรถใหม่ <laughs> ก็จะเจออะไรนู่นนี่นั่นที่แตกต่างกันออกไปนะคะ ก็ถือว่าสนุกดีนะคะ ได้ประสบการณ์ดีๆด้วยเนาะในการเดินทางไปส่งมอบรถต่างจังหวัดในแต่ละเที่ยว เดี๋ยวเรารอพี่แมนกันนิดนึงแล้วก็เดี๋ยวเดินทางกันต่อค่ะ พี่แมนไปเข้าห้องน้ำอยู่ <laughs> เอาผ้าห่มมาด้วยนะคะทุกคน <laughs> อากาศเย็นน่ะหนาวอ่ะ มาแล้วพี่แมนของเราค่ะวันนี้พลขับ อยู่ด้วยกันทั้งวันกับพี่แมนอีกแล้วนะคะวันนี้ ทั้งวันและทั้งคืนค่ะ กำหนดการของเราก็คือเดินทางไปกลับค่ะทุกคนระยะทาง 1,200 เดี๋ยวขากลับง่วงก็เดี๋ยวก็จอดพัก <laughs> เดินทางออกจากปั๊มเชล จังหวัดพะเยาเนาะพี่แมนเนาะที่นี่คือจังหวัดพะเยา ปั๊มที่นี่ก็คือห้องน้ำอะไรถือว่าโอเคเลยสะอาดมาก น่าเข้าด้วยนะคะ
ขับต่อไปบนถนนหมายเลข 1 อีก 53 กิโลเมตร
53 กิโลเมตรน่าจะถึงงาวเนาะหรือเปล่าตาม GPS บอกนะคะเดี๋ยวเดินทางกันต่อค่ะดูสิบรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนน่าจะตกทั้งวันเลยค่ะสำหรับฟ้าฝนในวันนี้ก็หยุดบ้างตกบ้างตลอดเส้นทางค่ะ ไปกันต่อนะคะยาวๆค่ะ ค่ะทุกคนตอนนี้ปีใหม่ก็เดินทางมาถึง เข้าเขตค่ะจังหวัดนครสวรรค์แล้วนะคะตอนนี้เรามาถึงที่นี่เวลา บ่ายโมง 33 นาทีค่ะทุกคน ก็ ดูจาก GPS นะคะคาดการณ์ว่าน่าจะถึงปลายทางประมาณ 14 นาฬิกานิดๆประมาณนั้นนะคะก็ เดินทางกันทั้งวันเลยค่ะกับรถสไลด์แล้วก็แคปโฟ 1.9S คันนี้นะคะ แล้วก็ในส่วนของเส้นทางที่เราเลือกมาในวันนี้ค่ะทุกคนเขากำลังทำถนนกัน เด้งมากเลยค่ะเส้นนี้นะ <laughs> ท้องไส้ปั่นป่วนมากเลย <laughs> รู้สึกจุกๆนิดๆเพิ่งกินข้าวเมื่อกี้นะคะแล้วก็มาเจอสภาพถนนแบบนี้ สังเกตดูนะคะมันจะเด้งๆนิดนึงนะคะ <laughs> ในส่วนของพี่แมนของเราก็สู้ตายค่ะวันนี้เป็นกำลังใจให้พลขับของเราด้วยค่ะ ก็อีกนิดนึงนะคะเดี๋ยวเดินทางกันต่ออีกแป๊บนึงค่ะใกล้ถึงมากแล้วนะ ไปกันต่อค่ะทุกคน go go ใช้วิธีนี้ค่ะ ถึงแยกเลี้ยวขวาไปนครสวรรค์แล้วนะคะทุกคน ใกล้ถึงปลายทางมากๆแล้ว ว้าว ไฟเขียวค่ะ
เลี้ยวขวาที่ทางแยกไดตานเข้าสู่ถนนหมายเลข 3004
เราจะไปอำเภอท่าตะโก
ขับต่อไปบนถนนหมายเลข 3004 อีก 17 กิโลเมตร
อีก17 กิโลค่ะ ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงอำเภอท่าตะโกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เหลือระยะทางอีก กี่กิโล 6 กิโล ใช้เวลาประมาณ 8 นาทีจะถึงบ้านลูกค้าแล้ว เมื่อกี้โทรหาลูกค้า ลูกค้าบอกว่าจะออกมารับ ไม่แน่ใจจะออกมารับตรงไหนนะคะ ใกล้มากแล้วค่ะทุกคน ใกล้จริงๆ เดี๋ยวเราดูบรรยากาศอำเภอท่าตะโกจังหวัดนครสวรรค์กันนิดหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นครั้งแรกเลยนะคะ ที่ปีใหม่เดินทางมาที่นี่นะคะอำเภอท่าตะโก จังหวัดนครสวรรค์นะคะ ติดไฟแดง บรรยากาศประมาณนี้นะคะ เป็นครั้งแรกที่เดินทางมาที่นี่เลย ลูกค้าบอกว่าผมจะจอดรถอยู่ที่หน้า หัวถนน ไปเดี๋ยวเดินทางกันต่ออีกนิดนึงค่ะ คิดว่าน่าจะ คันหน้าเนี่ย จอดรอเสื้อสีขาวหรือเปล่า คิดว่าน่าจะใช่ คนนี้แหละ น้องต้าค่ะ กฤษดานาคูณนั่นเองลูกค้าที่จะรับรถใหม่ของเราในวันนี้ โอเค เดี๋ยวลูกค้าจะนำทางเราเข้าบ้านนะคะ สอบถามลูกค้าเบื้องต้นแล้วก็คือ มีสถานที่ลานให้รถลงอยู่เนาะ เตรียมพร้อมมาก ตอนนี้เรามาถึงก็เป็นเวลาอยู่ที่ บ่าย 2กับอีก13 นาทีค่ะทุกคน
อีก300 เมตร เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนหมายเลข
จุดหมายปลายทางค่ะ ถึงแล้วนะ ลูกค้าก็ใจดีอยู่นะ ออกมารับด้วย
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนหมายเลข 1145
วัยรุ่นค่ะสายซิ่งเดี๋ยวเอาไปแต่งอีกทีหนึ่ง <laughs> รับแบบเดิมๆไม่เอาอะไรเลย <laughs> liner ไม่เอาเดี๋ยวจะไม่ซิ่งอะไรอย่างนี้ฟิล์มเดี๋ยวผมจะไปติดเอาแบบใส่ฟ้าๆเอาพี่พอดีของศูนย์มีเฉพาะแบบเป็นสีชา จัดไปค่ะกันศาสตร์ไม่เอาด้วย <laughs> สายซิ่งของจริงค่ะถึงแล้วใช่ไหมเนี่ย ถ้ามาเองก็คงจะหลงอยู่อะ <laughs> โชคดีที่ลูกค้ามารับค่ะ อ๋อสถานที่หน้าบ้านลูกค้า หรือเปล่า เป็นลานกว้างๆด้วย นี่ไงลานกว้างมากเลย เดี๋ยวให้พี่แมนของเรานะคะ หาที่จอด มะๆสักกำก่อน นี่ไงถึงแล้ว จอดมะๆสักกำเอารถลงงามๆสักกำเนาะ จากเหนือบนสู่ภาคกลางค่ะทุกคน แคปโฟ 1.9S สีบรอนซ์เงินค่ะ สู่อ้อมอกอ้อมใจลูกค้าของเราในวันนี้นะ นี่อันนี้คือ บรรยากาศที่หมู่บ้านอะไรจำไม่ได้นะคะ แต่ตำบลหัวถนนอำเภอท่าตะโกจังหวัดเชียงรายนั่นเองนะคะ ไม่ใช่จังหวัดเชียงราย <laughs> จังหวัดนครสวรรค์ เบลอนิดนึงค่ะพอดีเดินทางมาตั้ง 8-9 ชั่วโมงเนาะ โอเคเดี๋ยวลดลงนิดนึงนะคะ ขอลดลงนิดนึงค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเนี่ยค่ะคนนี้เสื้อขาวค่ะเจ้าของรถของเราในวันนี้น้องต้าค่ะกฤษดานาคุณ
ครับ
เดี๋ยวเอารถลงสไลด์แป๊บนึงเนาะ
ครับผม
สวัสดีค่ะนานะค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนเลย
จ้า โอ้ยเหลวสวยจังเลย
<laughs> ปกติเราอยู่ที่จังหวัดเลยเนาะ
ครับ
ใช่ไหมคะอันนี้คือกลับมาตั้งแต่เมื่อไหร่
กลับมาตั้งแต่วันอังคารเย็นครับ
อ๋อวันอังคารเย็นหยุดยาวเนาะ
ใช่5 วัน ใช่ครับ
<laughs> สวัสดีค่ะคุณยายสวัสดีค่ะ
สวัสดีนะคะ
โอ้ลานหน้าบ้านกว้างมากเลย
ใจอยู่เดี๋ยวเราจะออกที่นี่
เอาแบบเดิมๆไม่เอาอะไรเลยก็เลยเป็นแบบเปล่าๆมาเลย
ครับ
เดี๋ยวไปแต่งเองเนาะ <laughs>
จะไปแต่งเองครับ
จะไปใส่แม็กอยู่ใช่ไหม
ใช่ครับไปใส่พรุ่งนี้เหรอครับ
เลือกลายไว้แล้วจองไว้แล้ว มาทางเส้นวังทอง ทำถนน
ใช่ครับ
โยกใหญ่เลย <laughs> เดี๋ยวขากลับทางนครสวรรค์ดีกว่าพอดีไอ้เส้นทางนี้เราก็ไม่เคยมา ทุกทีเคยไปแต่ฝั่งทางนู้น คนขับรถก็ถาม ว่าไปทางไหนพี่ก็ไปตาม GPS นั่นแหละ พอมาแล้วอยากถอยเลย
แต่ทางนี้อาจจะใกล้กว่าแต่ถนนมันไม่ค่อยดี
ใกล้กว่าประมาณสัก10 กิโล
อ๋อถ้างั้นกลับทางนี้ดีกว่า
ใช่ถ้างั้นเรากลับทางนครสวรรค์ดีกว่า
กลับทางนครสวรรค์ดีกว่า
เอกสารนะคะการรับรถใหม่ของบริษัทอีซูซุเชียงรายค่ะ
ไหนครับพ่อไม่มีอ๋อใส่แค่
ไม่ต้องมีใส่ไอ้ที่เป็นดอกจันก็พอค่ะแล้วก็ไอ้ที่ดอกจันสีแดงๆแอนนะคะเกี่ยวกับรายละเอียดของรถเราสามารถเข้าดูที่แอปพลิเคชันตัวนี้ได้เลยแล้วก็ติ๊กที่ My Isuzu ค่ะ <coughs> ถ้ารถเรานะคะได้จดทะเบียนหมายเลขอะไรเข้าไปดูที่ตรงนี้ได้เลยป้ายทะเบียนจะได้ไม่เกิน 45 วันหลังจากรับรถเนาะก็จะมีรายละเอียดสิทธิประโยชน์ที่ลูกค้าจะได้รับนะคะแล้วก็ข้อมูลรถของฉันอยู่ในนี้หมดเลยนะคะ ในการรักษาสิทธิการรับประกันเราต้องเอารถเข้าเช็คทุกๆ 10,000 หรือ 6 เดือนแล้วแต่อย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อนค่ะ รายการนอกเหนือการรับประกันจะมีแบตเตอรี่กับ <coughs> ยางรถยนต์แบตเตอรี่รับประกัน 1 ปีหรือ 20,000 กิโล ยางรับประกัน 2 ปีหรือ 50,000 กิโลมาเอา ในส่วนของรถใหม่นะคะกุญแจแม่แรงเครื่องมือนะคะอันนี้จะเป็น gift set ชุดทำความสะอาดให้นะคะ
ครับผม
กุญแจแม่แรงเครื่องมือจะอยู่ด้านหลัง อันนี้คือมาตรฐานศูนย์นะคะก็ด้านหน้า 33ด้านหลัง33นะค่ะ
ครับผม
ก็ในส่วนของของเหลวต่างๆนะคะก่อนส่งมอบทางศูนย์บริการเราได้ทำการตรวจเช็คให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะคะจะมีของเหลวอยู่ทั้งหมด6อย่างด้วยกัน น้ำมันเบรกนะคะน้ำมันคลัตช์นะจะมีระดับบอกมีแม็กมินค่ะไม่ควรสูงจนเกินไปหรือต่ำจนเกินไปนะคะเวลาตรวจเช็คก็แนะนำจอดบนพื้นที่ราบแบบนี้นะคะอันนี้ก็จะเป็น
ครับผม
หม้อพักน้ำถ้าเติมก็ให้เติมตรงนี้นะคะอันนี้จะเป็นน้ำยาหล่อเย็นแต่นี่น้ำมันพวงมาลัย
ครับ
power ค่ะก็จะมีระดับเหมือนกันแม็กมินนี่น้ำปัดน้ำฝน ก็ใช้งานระยะยาวแนะนำเติมเป็นน้ำเปล่าเนาะ
ครับ
นี่ก็จะเป็นน้ำมันเครื่องค่ะ นะคะก็จะมีระดับเหมือนกันนะคะ2 จุด ด้านนี้เป็นป้ายแผ่นเพจแสดงเลขเครื่องเลขเชสซีค่ะเป็นเหมือนบัตรประชาชนของตัวรถนะคะ
ครับผม
กุญแจมอบให้เลยค่ะ อย่างอื่นในส่วนของเครื่องเล่นก็ไม่มีอะไรยางอะไหล่อยู่ด้านหลังนะคะน้ำมันเติมเป็นน้ำมันดีเซล B0 ถึง B20 ได้เลยค่ะ ต้าลองขึ้นด้านโน้นค่ะ ตาขึ้นด้านโน้น ค่ะ ตัวนี้หน้าจอยังไม่เปลี่ยนเนาะ <laughs> เปลี่ยนไหมถ้ามีการเปลี่ยนในส่วนของระบบไฟ warranty ประกันโรงงานขาดนะแต่ถ้าเราไม่ซีเรียสก็สามารถเปลี่ยนได้
ครับผม
ค่ะอันนี้ใส่ในนี้นะ
โอเคครับ
ค่ะเครื่องเสียงลองเสียบกุญแจแล้วลองเปิดดูค่ะ
อย่าสั่นสิ
<laughs> ตื่นเต้นรับรถใหม่เนาะรถคันแรกค่ะ นี่เปิดก็ถ้าปิดก็กดค้างไว้
โอเคครับ
ค่ะประมาณนี้ก็เสียบ USB MP3 ได้แอร์นะคะทิศทางลมแอร์พัดลมแอร์น้ำยาแอร์เนาะเวลาเปิดแอร์ก็กดปุ่ม AC ด้วยไม่งั้นแอร์จะไม่เย็น
อ๋อครับผม
ค่ะ ในส่วนของเกียร์ก็เป็น6 speed เวลาเข้าเกียร์ถอยเอามือดึงวนแหวนขึ้นดันไปด้านหน้า
โอเค
จะมีเสียงดังแบบนี้แหละตืดตืด2ทีแสดงว่าเราเข้าเกียร์ถอยแล้ว
โอเคครับ
โอเคนะคะเดี๋ยวขออนุญาตถ่าย อะไรมันเหรอโอเค สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเซลล์ปีใหม่อีซูซุเชียงรายโดยกลุ่มนกเงือกสาขาเทิงตอนนี้นะคะเดินทางมาถึงปลายทางเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะลูกค้าของปีใหม่วันนี้น่ารักมากๆเลยนะคะ ที่นี่บ้านอะไรนะ
บ้านหัวถนนครับท่าตะโกครับผม
บ้านหัวถนนอำเภอท่าตะโก
ครับจังหวัดนครสวรรค์ครับ
จังหวัดนครสวรรค์ค่ะระยะทางไปกลับประมาณ 1,200 กิโลค่ะทุกคน
ไกลมาก
<laughs> ถือว่าไกลมาก <laughs> ค่ะเป็นยังไงบ้างกับรถใหม่ในวันนี้ค่ะมีความรู้สึกยังไงบ้าง
ถูกใจ ถูกใจมากครับผม
ถูกใจมากเนาะทำไมถึงเลือกใช้รถอีซูซุคะ
ชอบครับผมและความชอบส่วนตัวอยู่แล้วด้วยครับ
เป็นความชอบส่วนตัวเนาะแล้วก็เดี๋ยวเราจะเอาไปแต่งด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่ครับ ใช่ใช่ครับ
สายซิ่งถ้าแต่งแล้วอัพรูปให้พี่ดูด้วยนะน่าจะหล่อมากๆเลยนะคะ
ได้ครับ <chuckles>
<laughs> เป็นไงบ้างนะคะในส่วนของขั้นตอนการทำสัญญาต่างจังหวัดยุ่งยากไหม
ไม่ครับผม
ไม่ยากเนาะ
ไม่ยุ่งยากเลยครับ
เซ็นปุ๊บกี่วันอนุมัตินะ
ประมาณ3 วันได้มั้งครับ
ประมาณ 3วันเนาะไม่ยุ่งยากนะคะแล้วก็ถามว่าระยะไกลขนาดนี้ก็มาส่งจริงนะคะทุกคน
ใช่ครับ <chuckles>
สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณน้องต้าอีกครั้งหนึ่งนะคะขอบคุณมากๆเลยลูกค้าน่ารักด้วยนะคะยังไงก็อายุน้อยอยู่เนาะอนาคตก็น่าจะมีโอกาสได้ออกรถใหม่อีกสักคันยังไงก็
ครับ ครับผม ครับ <chuckles>
อย่าลืมให้พี่ปีใหม่ดูแลนะคะ
ครับผม
<laughs> ค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆเลยค่ะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะค่ะขอบคุณค่ะ
โอเคครับได้ ครับ
ก็ส่งมอบรถใหม่ให้ลูกค้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนก็เสร็จสิ้นภารกิจในวันนี้ค่ะปิดจ็อบสำหรับคันนี้รถรุ่น Cab 4 1.9S สีบรอนซ์เงินค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตเดินทางกลับก่อนนะคะทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ปีใหม่ด้วยนะคะมีบริการรับจองออนไลน์ค่ะลูกค้าโอนเงินจองเข้าบัญชีบริษัทค่ะปลอดภัย 100% บริการทำสัญญาถึงหน้าบ้านเลยสัญญาอนุมัติเดี๋ยวเรานัดรับรถกันอีกทีนึงให้เรื่องการออกรถอีซูซุป้ายแดงเป็นเรื่องง่ายๆลองโทรหรือ inbox สอบถามปีใหม่เพิ่มเติมได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะขออนุญาตกลับบ้านก่อนค่ะทุกคนน่าจะถึงบ้านประมาณ3 ทุ่มนะคะก็เป็นกำลังใจให้พี่แมนค่ะเดี๋ยวอัดกาแฟให้อีก แก้วใหญ่ๆเน้นๆไปเลยค่ะกับอเมริกาโน่ <laughs> โอเคขออนุญาตกลับก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ